ฟ้าแลบเด็กภูมิใจเสนอ การตอบคำถามที่ไม่ธรรมดา
บิงซูกับบิงโกอะไรเรากินได้ บิงอะไรลูกบิง
บิงโกค่ะ
ฮะ
บิงโกไม่ใช่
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 อ๋อบิงโกไม่ใช่แสดงว่าเป็นบิงซูเดี๋ยวใช่ไหมลูกจะตอบบิงซูใช่ไหม
อ๋อตอบว่าบิงโกแต่ว่าบิงโกไม่ใช่
วิธีการตอบนะแต่ว่าบิงโกค่ะแต่ไม่ใช่นะคะ
มีลูกเล่นในการตอบด้วย
เก่งจังเลยอ่ะ
และลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นของพ่อจุ๊บจิ๊บ
บีบอยนะป่ะบีบอย
บีบอยบีบอย
เหมือนหมาโดนรถทับว่ะ
อะไรนะฮะบีบอย
บีบอยตีลังกากลับหลังได้ไหมลูก
เฮ้ยได้เหรอ
ได้เลยฮะกลับตาด้วยดิครับตีลังกากลับหลังครับนับ1 2และ3เฮ้ยเฮ้ย1 2 3เฮ้ย
เนี่ยถ้าอีกที่หนึ่งเล่นนะอะไรเราพ่อทั้งลูกแล้วจริงนะ ตีลังกากลับหลัง
ถึงเวลาของฟ้าแลบเด็กแล้วค่ะ รายการที่เด็กๆตอบคำถามได้ถูกติดกัน 10 ข้อ ก็รับไปเลยเงินรางวัล 30,000 บาท และพิเศษสำหรับเด็กสมาร์ทยังได้รับผลิตภัณฑ์โอวัลตินสมาร์ทให้ไปดื่มกันถึงบ้านอีกด้วย กลับมาหาเธอเทิงกันต่อกับสองสาวตัวจิ๋วอย่างน้องทีน่าและน้องวาเลนไทน์ซึ่งมีแพ้นกยูงสุดสวยกับยากันยุงสุดหอมเป็นเดิมพันโดยในรอบแรกทั้งคู่ก็ทำคะแนนเสมอกันไป1-1 แบบนี้ในรอบที่ 2 รับรองว่าดุเดือดแน่นอน แต่ก่อนจะไปมัน เราไปรับฟังข่าวดีกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้นะฮะมีข่าวดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับธนาคารกรุงไทยขอเชิญร่วมสมัครโครงการกรุงไทย Young Enterprise Award ครั้งที่ 16 ครับกรุงไทยสตาร์ทอัพเพื่อพิชิตเงินรางวัลสนับสนุนธุรกิจรวม 3 ล้านบาท โอ้โห มี 2 ประเภทครับ ประเภทไอเดียสำหรับนิสิตนักศึกษา และประเภท I Do สำหรับบุคคลทั่วไปครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ครับ รีบสมัครกันเข้ามาเยอะๆ ทาง www.ktb.co.th/csr ครับ อ้าว คิดอะไรให้ล้ำๆทำอะไรให้มันเหนือกว่า แล้วมาสมัครกันเยอะๆนะครับ
อยากให้พี่ตุ๊กกี้นั่งด้วย
อยากให้พี่ตุ๊กกี้ไปนั่งด้วย
พี่ตุ๊กกี้คนละทีม
คนละทีม
ต้องส่งพี่จักรบุ๋มขึ้นไปแทน
ใช่แต่จักรบุ๋ม คนละตัว
พี่จุ๊บจิ๊บ
จุ๊บจิ๊บ
พี่จุ๊บจิ๊บขึ้นไปแทน
นะให้พี่จุ๊บจิ๊บไปแทนนะ
ให้ลุงจุ๊บจิ๊บไปนะลูกนะ
ไป
ทีน่าโอเคบอค่ะ
โอเคบอ
โอเคบอ
โอ้โหยิ้มหวานเลย
เขาเขินนะ
เขิน
เขาเขินเขาเขิน
ที่บ้านไม่ใช่อย่างนี้เลยค่ะที่บ้านอีแม่กินเขาไปขอกินเขาแล้วเด้อ
อ๋ออยู่บ้านเรา
บ้านเราค่ะ
ลองพูดภาษาอีสานกับพี่ตุ๊กกี้สิอ่ะ
ได้ป่ะ
ลองพูดหน่อยอ่ะ 1 2 3
โอ้ย
ขี้อาย
จองว่าเป็นลูกสะใภ้ได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะโอ้แต่ไม่ได้หรอก
ทำไมอะครับผม
อะไร
อ้าวทีน่าพร้อม
พร้อมนะ
ชูนี้ขึ้นมาปริศนา
ไป
พร้อมนะ
ตั้งใจนะคะ
2 นาทีพร้อมแล้วจับเวลาคำถาม พิซซ่าโอ้เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นี่นะ
ค่ะ
พิซซ่ามีพิษไหม
มันมีพิษไหม
มี
ตอบใหม่ตอบใหม่ค่ะ
ตอบใหม่นะพิซซ่ามีพิษไหม
มี
นี่
ถ้าอะไรที่มี
เริ่มลังเลแล้วฮะ
ไม่อะไรที่มีพิษเนี่ยพิษหมายถึงว่าสิ่งที่มันพอกินเข้าไปแล้วมันทำร้ายร่างกาย
กินไปแล้วตายเลยอ่ะถ้ามันมีพิษอ่ะพิซซ่าจะกินแล้วตายไหมคะ กินแล้วยิ้มค่ะ
พิซซ่าที่น้องวาเลนไทน์รีวิวเมื่อกี้เนี่ยมีพิษไหม
ที่ลุงพันธุ์กินมาเมื่อกี้นะมีพิษหรือเปล่า
ลุงพันธุ์ไม่เห็นเป็นอะไรเลยค่ะ
แต่ถ้ามีพิษมันต้องตายลุงพันธุ์ตายไหมคะ อ้าว เฮ้ย ใครอ่ะ
ขอต้อนรับวิญญาณค่ะ
เอาให้ตอบอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
พิซซ่ามีพิษไหม
ไม่มี
ถูกครับ
ไม่มี
พิซซ่าไม่มีพิษเป็นของทานรับประทานได้นะลูกนะอะไรที่มีพิษเนี่ยมันก็อันตรายต่อร่างกาย
ใช่ค่ะ
ครับผมต่อไปคำถามระหว่างมาม่ากับมาม่าอะไรเรากินได้
มาม่า
ถูกครับ เอาแล้วมาม่าล่ะมาม่ากินได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรลูกเป็นอะไรมาม่าคือ
มาม่าก็กินมาม่าอยู่กับหนูเหมือนกัน
คือคุณแม่นะอ้าวต่อไป บิงซูกับบิงโกอะไรเรากินได้
บิงซู
เหรอมันเป็นไงบิงซูอ่ะเคยกินไหม
บิงซูมันเป็นยังไงลูก
มันใส่น้ำแข็งแล้วมันก็
มันเย็นไง
มันเย็นนะ
มันก็เลย
เย็น
เย็น มันเย็น
มันเย็นสรุปว่า
แข็งมันก็เลย
บิงซูกับบิงโกอะไรเรากินได้ตอบว่าบิง
ซู
ถูกครับ
สามแล้วสามแล้ว
สามแล้วแล้วหนูจะรู้จักบิงโกไหมเมื่อกี้ที่ลุงพันธ์ถามบิงโกรู้จักไหมไม่รู้จักเนอะโอ้เด็กอาจจะไม่รู้เนาะ
บิงโกเป็นตัวต่อค่ะ
นั่นมันเลโก้
บิงโกมันเป็นการเล่นที่ทำให้เรา ลากเป็นเหมือนกับ
ที่ขานเลขแล้วครับวางนะครับ
ตรงกันตรงกัน
อ๋อบิงโกอยู่ตามตลาดนัดค่ะแล้วก็อยู่ตามงานวัดตามหมายเลขที่เขาประกาศมา
เป็นการละเล่น นะครับอ้าวต่อไปคำถามครับเวลาคนสมัยก่อนคุยกันเขาจะเรียกฝ่ายตรงข้ามว่าอเจ้าหรืออส่วน
อเจ้า
ไหนลองเรียกพี่ตุ๊กกี้ดิ
อเจ้า
ว่าไงเลยพี่หมื่น
ถูกครับ อ้าวแล้ว
สี่แล้วค่ะ
ทำไมไม่เรียกอส่วนลูกทำไมไม่เรียกอส่วนอส่วนคืออะไรรู้ไหม ไม่รู้เนอะอส่วนเป็นของกิน
เป็นขนมค่ะขนมหวานขนมหวานยืดยืด
นะทานได้ นะฮะ
ยืดยืดเหมือน
ของข้าวของข้าว
เอาไม่ใช่เหรอ
คล้ายๆหอย
อันนั้นเต้าส่วนปะ
ตันเต้าสุวรรณ
อ๋อ
โอ้ย อส่วนเขาใกล้ๆกับเหมือนพวกหอยทอดนั่นนะประมาณนั้นอ้าวต่อไปตอนนี้4แล้วข้อต่อไปครับชะนี
อ๋อส่วน ผัดไทยเหรอหอยทอดผัดไทยอ๋อ อุ้ย
เป็นสัตว์ที่ส่งเสียงร้องผัวผัวผัวหรือเมียเมียเมีย
หัว หัว
ถูกครับ
พูดเบา
หาเบาไปหน่อย
น้องจะพูดเบาค่ะเพราะว่าเป็นเด็กอยู่อะค่ะ
อ๋อไม่แรงมาก
แต่ถ้าข้างหลังเดี๋ยวเราฟังไหมคะข้างหลัง
ลองดูจะชะนีร้องไงลองถามสิ
ชะนีแล้วไงคะ
โอ้ ชะนีเหรอฮะ
นี่ไล่เข้าป่ามันก็ออกมาอีกเนี่ยตัวเนี้ย
อันนั้นชื่อกี้ครับอันนั้นชะนีหรือก้านยาวครับ
ไม่ใช่ทุเรียนเนี่ย
อ้าว ต่อไปนะโอ้โห5แล้วนะเก่งมากคำถามข้อต่อไปครับแล้วทุเรียนพันชนีจะส่งเสียงร้องว่ายังไง
ห้าแล้ว
ส่งเสียงร้องว่า ทุเรียนพันชนีรู้จักทุเรียนไหมลูก มันเป็นอะไรลูกทุเรียน
คือ ผู้เรียน
ทุเรียน
ก็คือ
เอาไว้กิน
ไว้กิน
เอาไว้กิน
มันมีพันหนึ่งที่เขาเรียกว่าทุเรียนพันชนีเนี่ยมันจะส่งเสียงร้องว่ายังไง
ทุเรียนมันร้องได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าไงลูก
ไม่ได้
ถูกครับ
หกแล้ว
6แล้ว6 แล้วนะเก่งมากเลยเอาต่อไปถ้าเราจะเกี่ยวก้อยเราต้องใช้นิ้วอะไรเกี่ยวโอ้โหไม่ทัน
โอ้ ย
อ้าว6คะแนน
เก่งมากเลยค่ะ
โอ้ได้กี่คะแนนคะ อ้าว 4 เอาหายไปไหน2พอเดียวล่วงเหรอ
สี่อ้าว สะดุดเมื่อกี้หายไป2 ข้อเลย
หกค่ะหก
หนูได้6ลูกนะได้ 6คะแนนนะเดี๋ยวดูเพื่อนซิว่าเพื่อนวาเลนไทน์จะได้กี่ข้อนะ
6ค่ะ
เนี่ยค่ะ
อ้าวพร้อมแล้ววาเลนไทน์เชิญครับมา
ชุดนี้ถ้าเกิดเป็นญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าชุดคอสเพลย์
อ๋อเหรอครับผม
แต่งตัวก๊อปปี้ตัวละครในการ์ตูนในญี่ปุ่นนะคะ
อันนี้เป็นชุดกระต่ายน้อยเหรอลูกใช่ไหมลูกชุดอะไรคะ
ชุดกระต่ายค่ะ
กระต่ายอ๋อกระต่าย
ต่ายค่ะ วันนี้กระต่ายต้องวิ่งเร็วได้6คะแนนนะ
เพราะว่าเพื่อนทำไว้6 นะ
เพราะว่าเพื่อนทำไว้6คะแนนเลยค่ะ
พร้อมไหมคะกระต่ายพร้อมไหม
ค่ะ
สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
ใส่ชุดร้อน
อ้าวพร้อมแล้วไปที่โอวัลตินสมาร์ท
โอ้โห ครั้งนี้พกความมั่นใจมาเต็มร้อย พร้อม costume สุดไฉไล แล้วชุดใหม่ของเธอจะช่วยให้เอาชนะได้หรือไม่ ช่วงหน้ารู้แน่นอน